ไฟมันจะมีการ calibrate เขาเรียกว่า calibrate คือปรับหาองศาหมุนซ้ายขวาขึ้นลงให้เองเห็นไหมแต่ลูกค้าหลายคนน่ะจะชอบพูดประมาณว่า พี่ไม่เอาหรอกไทเทเนียม พี่จะเอาตัวท็อปคือราคามันห่างกัน สองหมื่น กว่า มันไม่มีอะไรที่มันโดดเด่นไปมากกว่ากันเยอะแยะนะครับเทอร์โบเป็นเทอร์โบ step motor แบบ สอง ลูก เขาก็เปลี่ยน alternator ให้ด้วย หรือว่าไดชาร์จเป็น สองร้อยห้าสิบ แอมป์นะครับ เป็นตัว H แบบนี้ลงมานะครับ มีไฟแสงมาปุ๊บอะโอเค มันเป็นเหวนะ ห้ามลงไปนะ เหมือนกันเลยอิเล็กทรอนิกส์เหมือนกันนะครับ ก่อนรับชมคลิปนี้ครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ผมใน channel นี้ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ ผม Max Car หนึ่งหกแปดนะครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกคนเข้าสู่ YouTube Channel Max Car หนึ่งหกแปด นะครับ วันนี้ผมอยู่ที่ Ford พระนครเกษตรนวมินทร์โชว์รูมที่มียอดขายอันดับหนึ่งของประเทศไทยนะครับ โชว์รูมที่ขายรถมากกว่า สองพัน คันต่อปี วันนี้ผมพามารีวิวรถ Everest ทั้ง สอง ตัวเนี้ยนะครับ ซึ่งลูกค้าหลาย ๆ ท่านเนี่ยถามเข้ามากันมากมายเหลือเกินว่ามันต่างกันตรงไหนนะ มันต่างกันตรงไหนนะครับ แต่บังเอิญต้องขอโทษคุณผู้ชมก่อนนะครับ วันนี้เราหารถที่มันแบบ standard สุด ๆ ไม่ได้แล้วนะครับ เพราะว่าส่วนมากเอเวอเรสต์เนี่ยเวลารถมาแล้วก็เราก็สั่งทำเลยนะ แต่งนู่นแต่งนี่บ้างไปนิดหน่อยโอเค อันนี้ก็ถือว่าแต่งน้อยที่สุดแล้วนะครับ ก็พยายามเอารถ standard มาให้ดูกันหน่อยว่า มันแตกต่างกันตรงไหน ถ้าผมมองแบบนี้นะครับ แวบแรกเนี่ยผมไม่ต้องดูอะไรเลยนะครับ ผมสันนิษฐานก่อนเลยนะครับ คันขวามือผมเนี่ยคือ Everest titanium แน่นอน เพราะอะไรไหมครับ เพราะมันมีโครเมียมที่เราเห็นเนี่ยนะครับไอ้พวกโครเมียมทั้งหลายนะครับเนี่ยที่เห็นเนี่ย แล้วก็ราวหลังคา มันจะไม่มีร่องตรงนี้ให้นะ แต่ Everest Wildtrak เนี่ยมันจะมีร่องอยู่ให้โอเคนะครับ แต่ส่วนอื่นก่อนนะครับ ราคารถเนี่ยขวามือที่เห็นนะครับเป็น Everest titanium สี่คูณสี่ ราคา หนึ่งล้านแปดแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน บาท ส่วนด้านซ้ายนะครับเป็น Everest Wildtrak ราคา หนึ่งล้านแปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ราคามันต่างกันนิดเดียวเองนะนะครับ สองหมื่น กว่าบาทนะครับ แต่ลูกค้าหลายคนน่ะจะชอบพูดประมาณว่า พี่ไม่เอาหรอกไทเทเนียม พี่จะเอาตัวท็อป เราก็งงมันก็ท็อปเหมือนกันนะนะครับ มันท็อปเหมือนกันคุณผู้ชม แต่ไอ้ Wildtrak เนี่ยเพิ่งจะมานะครับเพิ่งจะมา คือราคามันห่างกัน สองหมื่น กว่า มันไม่มีอะไรที่มันโดดเด่นไปมากกว่ากันเยอะแยะนะครับ มันคือมันเหมือนกันเลย มันต่างที่ผมบอกคือ คนชอบโครเมียมกับชอบดำๆแค่นั้นเองนะ บางคนชอบของโครเมียม บางคนชอบของที่เป็นสีดำก็ต้องมาเลือกกันเองหนึ่งล้านแปดแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน หนึ่งล้านแปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ห่างกัน สองหมื่น กว่าบาทเท่านั้น ทีนี้เนี่ยมันมีอะไรแตกต่างกันอีกล่ะ ก็คุณผู้ชมบอกแล้วว่าเวลาซื้อบางทีลูกค้าโทรหาผมเนี่ย แม็กพี่จะเอาเอเวอเรสต์ตัวท็อปเลย ผมบอกว่า Everest titanium หรือเปล่าพี่ ไม่อะพี่จะเอาตัว Wildtrak มันไม่ top นะครับ มันก็เหมือนกันเลย มันคือ top ทั้งคู่ แต่อยู่ในคนละ way เท่านั้นเอง ถ้าเราเปรียบเทียบเป็นรองเท้าอ่ะนะ อะไรดีอ่ะ สมมุติใครเป็นนักวิ่งจะรู้นะนะครับ Alphafly กับ Vaporfly อ่ะนะครับ มันก็ห่างกันนิดเดียวไหม มัน top ทั้งคู่นะครับ ต่างกันแค่หน้าตาแค่นิดหน่อยเท่านั้นเอง ทีนี้เรามาดูในส่วนของตัวไทเทเนียมก่อนนะครับ ไทเทเนียมเนี่ยเป็นเครื่องยนต์ สองพัน ให้กำลังแรงม้าที่ สองร้อยสิบ แรงม้า แรงบิดที่ ห้าร้อย ส่วน Wildtrak เนี่ยก็ สองพัน เหมือนกันอีกนะ สองพัน แรงม้า สองร้อยสิบ แรงม้า แรงบิดที่ ห้าร้อย เกียร์อัตโนมัติ สิบ speed เหมือนกัน เป็นเทอร์โบคู่ทั้ง สอง ตัว เกียร์อัตโนมัติ สิบ speed เป็นเกียร์ e-shifter เหมือนกันนะครับ มันเหมือนกันเลยนะฮะ เหมือนกันหมด ทีนี้สิ่งที่มันแตกต่างกันสองตัวนี้ตรงไหน ต้องบอกก่อนว่าที่ผมเกริ่นไปคลิปตั้งแต่แรกแล้วว่ารถที่เราเอามาเนี่ย เราหาสภาพเดิมๆสุดได้ประมาณนี้แหละนะครับ คันนี้น่าจะเดิมสุดแล้วนะฮะ คันนี้น่าจะเดิมสุด เดี๋ยวผมเปิดห้องเครื่องให้ดูก่อนนะครับ ห้องเครื่องเนี่ยมันก็จะเหมือนกันหมดทุกอย่างนะคุณผู้ชม ตั้งแต่มันไม่มีโช้คฝากระโปรงมาให้นะครับ ก็ไม่มีนะ แต่ว่ารถใหม่ที่ผมขายลูกค้าส่งมอบทุกคันอ่ะ ผมใส่ให้หมดแหละ เปิดมานะครับ เครื่องยนต์ เอ้ย เครื่องยนต์นะ เหมือนกันหมดนะ ชอบพูดปลาแรดตลอดเลยนะครับ เหมือนกันหมด มีฝาโฟมมาให้นะครับ ซับเสียง ฝาโฟมตัวนี้เนี่ยนะครับ ผมขออธิบายไปเลย เพราะบางคนก็อาจจะดูไม่ทัน ไม่เคยดูคลิปผมมาก่อนด้วย ฝาโฟมตัวนี้เป็นฝาโฟมที่กันความร้อน แล้วก็กันเสียงด้วยนะครับ คือเวลาเราวิ่งไปเนี่ย เปิดเครื่องมาเราเอามือมาจับ มันก็ไม่ร้อนนะครับ เป็นการควบคุมความร้อนให้อยู่ในจุดจุดเดียว เท่านั้นไม่ให้มันออกไปด้านอื่น มันก็อาจจะออกแหละ แต่ก็ออกน้อย เพราะมันอยู่ในโฟมเนี่ยซับไปให้หมดแล้ว ทั้งซับเสียงอะไรด้วย หม้อน้ำพัดลมเนี่ยเป็นพัดลมไฟฟ้านะครับ พัดลมไฟฟ้า เอเวอเรสต์สูงประมาณไหน เขาบอกว่าลุยน้ำได้ แปดสิบ เซนก็อ่ะ แปดสิบ เซนประมาณช่วงเอวผมนะครับ ซึ่งบริเวณนี้น้ำห้ามเข้านะ พัดลมเป็นไฟฟ้าเนี่ย มันก็เลยมีพัดลมให้สองเบอร์นะครับ หมายความว่าพัดลมสองเบอร์เนี่ยจะทำงานแตกต่างกัน ไม่ใช่ว่าตอนลุยน้ำพัดลมพัดซะแรงเลยไม่ใช่นะครับ เขาจะปรับเปลี่ยนตามตอนที่เขาทำงาน เช่นเราขี่รถเร็วก็อีกเบอร์หนึ่ง เราขี่รถช้าก็เป็นอีกเบอร์หนึ่งนั่นเองสำหรับตัวพัดลมไฟฟ้าตัวนี้ ทีนี้เบรกเป็น electronic brake booster เหมือนกัน หมายความว่าเป็นเบรกไฟฟ้านะครับ เบรกไฟฟ้าดีกว่าเบรกที่ไม่ใช่ไฟฟ้าไหม ไม่ดีกว่านะครับ เพียงแต่ว่ามันจะสั่งเบรกให้มีความ smooth เพราะว่า Everest Wildtrak Raptor Stormtrak ของเราเนี่ย มันมีโหมดนะ มีโหมดพวกโคลนร่องโหมดทะเลทราย โหมดประหยัดน้ำมัน โหมดลากพ่วง ทุกโหมดที่เราเปลี่ยนไปนะครับ ระบบเบรกจะไม่เหมือนกันเลย เช่นเราไปโหมดถนนลื่นนะ การเบรกก็จะทำงานให้มันแบบดึงๆ ค่อยๆ soft ลง ไปเบรกลากพ่วงก็จะให้เบรกหนักแน่นจ่ายน้ำมันเบรกได้มากขึ้นนะครับ แต่ละโหมดไม่เหมือนกัน เพราะ Ford มี เบรกไฟฟ้าให้แบบนี้รวมถึงพวงมาลัยไฟฟ้าก็ปรับเปลี่ยนไปตามโหมดที่เราเลือกใช้นั่นเองเทอร์โบเป็นเทอร์โบ step motor แบบสองลูก step motor ก็คือเทอร์โบที่ทำงานตามเท้าเราเลยนะนะครับตามตีนขออนุญาตเรียกว่าตามตีนแล้วกันนะเราเหยียบไปยังไงเนี่ยมันก็ตอบสนองในรอบนั้นๆเพราะมันทำงานคู่กับเกียร์สิบ speed เกียร์สิบ speed เนี่ยทำงานไม่ได้เรียงหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าจนถึงสิบนะครับอยู่ที่เท้าเราเหยียบยิ่งเราเหยียบไปอาจจะมีการกระโดดของเกียร์ไปด้วยสำหรับเกียร์สิบ speed แล้วก็สามารถเข้าเป็นเกียร์ธรรมดาได้ด้วยเทอร์โบในประเทศไทยอ่ะเราเรียกว่าเทอร์โบของ Ford ดีกว่า เทอร์โบ Ford เนี่ยมีทั้งหมดสามรุ่นนะครับมี twin turbo ซึ่งอยู่ใน Ford Raptor เบนซินเพียงรุ่นเดียวเท่านั้นการงานของ twin turbo คือนะครับมันจะทำงาน พร้อมกันทั้งสองลูกเลยนั่นก็คือทำให้ Raptor บริโภคน้ำมันมากกว่าพวกนี้แต่แรงกว่า สองเป็นเทอร์โบตัวนี้แหละแต่เป็นลูกเดียวนะครับเป็นลูกใหญ่สี่สิบสองมิลลูกเดียวเลยนะครับที่อยู่ในเทอร์โบของตัวพวกรถที่เป็น Everest Sport Everest Trend นะครับหรือรถที่มีหก speed นั่นเอง ตัวนี้เนี่ยเป็น step motor คุมเหมือนกันนะครับเป็นเทอร์โบลูกเดียวเลยนะไม่มีสองลูกข้อดีคืออะไรต้นมาไวแน่นอนนะครับแต่ข้อเสียคือรอบปลายเนี่ยก็จะไม่มีเทอร์โบที่ใหญ่กว่ามาช่วยแบ่งเบาภาระตรงนี้นะครับเทอร์โบอ่ะนะครับ boost มันเยอะเกินนะครับก็ทำให้มันมันอาจจะเกิดการขาดจากด้านในได้นะครับ พอมาเป็นตัวสี่คูณสี่ทุกรุ่นเนี่ยเขาก็เลยใส่ตัวที่มีเทอร์โบสองลูกมาให้ เทอร์โบสองลูกเนี่ยเป็นลูกเล็กหนึ่งลูกนะครับลูกใหญ่อีกหนึ่งลูกการทำงานของเทอร์โบแต่เนี้ยจะไม่เหมือนกับ twin turbo ทำงานคนละลูกหมายความว่าถ้าเราเหยียบในรอบต้นจะใช้ลูกเล็กในการออกตัวก่อน step motor จะไวและออกตัวได้เร็วลูกสองไปใช้ช่วงรอบปลายจนเกือบจะสุดแล้วไปใช้ลูกสองดัน ทำไมถึงสี่คูณสี่ต้องอยู่เพราะว่าเวลาเราขึ้นเขาขึ้นดอยครับเวลาเราขึ้นในเนินสูงๆเนี่ย ถูกต้องครับรอบเครื่องมันจะต้องขึ้นมาสูงขึ้น สี่ห้าพัน รอบเวลาดันเนินถูกไหมครับถ้าเป็นเทอร์โบที่มันลูกเล็กเนี่ยมันก็เสี่ยงในเรื่องของที่เขาเรียกว่าเทอร์โบขาดนะครับก็จะมีส่วนนั้นด้วยนะครับการที่ขับสี่เป็นเทอร์โบแบบนี้ถูกต้องแล้วนะครับก็จะอยู่ใน Everest สี่คูณสี่ และ Everest Wildtrak สี่คูณสี่ เท่านั้นนะครับที่เป็นเทอร์โบคู่แต่ขับสองก็มีใน Wildtrak นะแต่ว่าก็คงไม่ได้ไปลุยอะไรขนาดนั้นการวางนะครับแบตเตอรี่นะแบตเตอรี่เป็นแบตเตอรี่ เอ จี เอ็ม นะครับหรือแบตเจลที่ผมเรียกแบตเตอรี่ตัวนี้จะมีโครงกิจที่อยู่ด้านในเวลาที่รถมันมีการเอียงซ้ายเอียงขวาเนี่ยของเหลวที่อยู่ด้านในเนี่ยมันจะไม่ออกมาเพราะว่ามันมีตัวเป็นเจลอยู่แล้วก็มีโครงกิจที่กันพวกนี้ออกมาแบตเตอรี่ตัวนี้ให้ขนาด แปดร้อย ซี ซี เอ เลยนะใครเล่นรถจะรู้เลยว่า แปดร้อย ซี ซี เอ เนี่ยโคตรเยอะเลยนะนะครับถ้าเราไปดูรถแบรนด์อื่นๆนะครับเต็มที่ก็ หกร้อยห้าสิบ ซี ซี เอ นะครับ ห้าร้อย ซี ซี เอ เพราะ Ford เขาต้องใช้ไฟเยอะแต่ เขาก็เปลี่ยน alternator ให้ด้วยหรือว่าไดชาร์จเป็น สองร้อยห้าสิบ แอมป์นะครับ alternator เนี่ยที่ผมชี้อยู่เนี่ยเป็นลูกมาเริ่มเทิมเลยตรงมือเนี่ยนะครับใหญ่มากๆนะครับ ตัวนี้สองร้อยห้าสิบเลยตัวเก่าเราสองร้อยสิบว่าใหญ่แล้วนะเจอตัวใหม่สองร้อยห้าสิบก็จะมีคนบ่อยว่าถ้าแบตมันหมดล่ะนะแบตมันหมดไป มันก็ทำงานรวนสินะครับ ไม่รวนนะครับแบตเตอรี่คนละส่วนกันกับ alternator alternator คือตัวที่จ่ายไฟให้ชิ้นส่วนอื่นมันต้องมีขนาดใหญ่ครับเพราะว่ามันต้องรองรับไฟจากแบตเตอรี่ที่แปลงกระแสเข้ามาให้อยู่ในตัว alternator ตัวนี้เพื่อไปเลี้ยงระบบไฟอื่นๆของตัว Everest Next Gen รุ่นนี้นั่นเองอ่าทีนี้ห้องเครื่องเราไปพอหอมปากหอมคอแล้ว เรามาดูความต่างส่วนอื่นอีกนะครับความต่างส่วนอื่นที่เห็นสังเกตครั้งแรกที่เห็นแวบแรกเลยไม่มีคำว่า Wildtrak ตรงนี้นะครับ แต่คำว่า Everest ติดตั้งได้ในตัวสปอร์ตมีคำว่า Everest ให้เลยอันนี้ก็ไม่มีส่วนของตัว Wildtrak ไม่มีมาให้แต่ถ้าเป็นของของตัว Wildtrak เนี่ยจะมี ตัวหนังสือที่เขียนว่า Wildtrak ติดมาให้ตรงฝากระโปรงด้านหน้าเห็นไหมครับ แต่เนี้ยสามารถติดตั้งกันได้อีกส่วนหนึ่งที่ไม่เหมือนกันคือสังเกตดีนะครับตัว Wildtrak เนี่ยกระจังด้านหน้าจะเป็นเหมือนกระบะ Wildtrak เลย เป็นตัว H แบบนี้ ลงมามีสีเทา border grey แบบนี้นะครับถ้าใครมองออกก็เป็นสีคล้าย Kevlar แต่ถ้าเป็นตัว ไทเทเนียมเห็นไหมครับมันจะไม่มีนะ ไทเทเนียมไม่มีนะครับไม่มีเลยเห็นไหมไม่มีเลยนะครับ เซ็นเซอร์ถอยมีให้หกจุดเหมือนกัน นะครับหกจุดทำไมต้องมีหกจุดเพราะว่ารุ่นนี้เขามีการเขาเรียกว่าถอยจอดเข้าซองเองได้เลียบ ซองเองได้เวลาที่เราทำการถอยจอดไฟหน้าเป็นไฟ bi-matrix เหมือนกันนะครับมีไฟ C-clamp ขนาดใหญ่ bi-matrix เนี่ยจะมีทั้งหมดสามดวงนะครับหนึ่ง สอง สามทุกครั้งที่เราหันพวงมาลัยมาด้านไหนดวงเล็กดวงนี้จะติดลงมาด้วยข้อดีคืออะไรทำให้เรามองเห็นด้านข้างรถบริเวณนี้ได้ไม่มีรถรุ่นไหนที่จะส่องไฟมาด้านข้างตรงนี้นะ นะครับไม่มีนะ เราสตาร์ทรถแบบนี้หันพวงมาลัยมาไฟเนี่ยติดมาที่ผมยืนอยู่ตรงนี้เลย คุณผู้ชมลองมองว่ารถแบบนี้เราหัน ต้องเลี้ยวมาทางนี้ขนาดไหนถึงจะเห็นบริเวณนี้นะครับแต่อันนี้เห็นเลยนะครับ อาจจะขับไปแล้วเจอแบบนะอะไรข้างทางมืดๆใช่ป่ะก็เห็นเลยนะครับจะได้ยกมือไหว้ทัน <laughs> นะครับ มันก็ช่วยในเรื่องของเวลาที่เราไปเขาไปดอยนะอันนี้ผมเจอตัวเองจริงเวลาที่ผมไปดอยเนี่ยบางครั้งในมุมเนี้ยมันคือเป็นเหวลึกๆแล้วเราไม่รู้ว่ามันเป็นเหวอ่ะเราต้องหันหน้ามาดูหรือเปิดกระจกรถมาดูนะแต่เนี้ยเราเพียงแค่หันพวงมาลัยนะครับบริเวณด้านนี้เราจะเห็นสิ่งที่มันแบบแสงสะท้อนมาให้เราเห็นนะครับมีไฟแสงมาปุ๊บอะโอเคมันเป็นเหวนะห้ามลงไปนะนะครับไม่งั้นเดี๋ยวไปเกิดใหม่อะไรประมาณนี้ <laughs> ทีนี้ไฟหน้าตัวนี้เป็นไฟ bi-matrix แอล อี ดี ผมเคยบอกมาแล้วว่ารถในคลาสที่ไม่เกินสองล้านบาทที่ผมเคยขี่มานะ รถราคาไม่เกินสองล้านนะไฟที่แม่งโคตรสว่างนะครับสำหรับผมเลยนะ Fortuner นะครับ สว่างแบบว่า คันหน้าต้องอาจจะไม่รู้ว่าขับไปจามไปไม่รู้เขาพูดอะไรกันแต่ขับตามหลังเขาเราจามตลอดเวลา <laughs> เขาจะด่าเลยก็ได้นะครับ แต่พอมาเจอเอเวอเรสต์อ่ะผมบอกเลยว่ามันสว่างเหมือนกัน แต่ที่มันได้เปรียบคือมันมีไฟตรงนี้ละให้หนึ่งอย่างสองไฟมันเป็นไฟสูง auto ให้ด้วยแล้ว auto ของมันเนี่ยการสูงไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่าสูงอย่างเดียวนะนะครับสามารถสูงแล้วสาดข้างได้ด้วยคือสูงเนี่ยแล้วหลอดไฟสามารถเอียงไปด้านข้างนี้ได้ด้วย มันทำไมต้องเป็นอย่างนั้นมันใช้ในกรณีที่เวลาที่เราขับรถตอนกลางคืนใช่ไหมครับ บริเวณนี้ที่เราเห็นเนี่ย มันจะมีกล้องอยู่นะครับหลายๆคนอาจจะมองไม่เห็นนี่ตรงนี้จะมีกล้องบริเวณนี้ กล้องตัวนี้นะครับมันจะทำหน้าที่ในการจับแสงที่มันเข้ามาตรงรถแล้วก็จับพวกคนเดินถนนอะไรพวกนี้ด้วยนะครับ ไม่ใช่เพลงของพลพลนะคนเดินถนนหมายความว่านะครับเป็นคนที่เดินผ่านเนี่ยแล้วเราอาจจะเล่นมือถือเราอาจจะอะไรเงี้ยรถมันจะเบรกให้เองนะครับ อันนี้จับแสงด้วยถ้าไม่มีแสงกระทบตรงนี้ปุ๊บ การทำงานนะครับไฟหน้าจะทำการ สาดไฟสูงขึ้นมาเลย สาดไฟสูงขึ้นไปปุ๊บ บังเอิญมีรถวิ่งมาสวนเราหรือมีรถอยู่ข้างหน้า รถจะทำการดับไฟสูงลงเองครับนะในระยะเจ็ดร้อยเมตรมันเห็นปุ๊บมันดับไฟสูงลงเลยหรือ ถ้าคันหน้าอยู่ข้างหน้าจริงๆแต่ทางมันยังมืดอยู่ไฟสูงก็ติดเหมือนเดิมนะแต่ติดหลอดเนี้ยโดยการที่มันเอียงขวาออกไป แบบนี้เลยนะครับเพราะไฟพวกนี้มันสามารถหมุนเองได้มันหมุนตอนที่เราทำการสตาร์ทรถยนต์นะครับเวลาเราทำการสตาร์ทรถเนี่ยไฟมันจะมีการ calibrate เขาเรียกว่า calibrate คือปรับหาองศาหมุนซ้ายขวาขึ้นลงให้เองเห็นไหมนะครับ ว่ารถมันอยู่ในระนาบไหนมันต้องการใช้ไฟ แสงสว่างประมาณไหนจะปรับให้เองแล้วไอ้หลอดตรงนี้เนี่ยที่มีอยู่เนี่ยนะครับหลอดพวกนี้เป็นหลอด แอล อี ดี ที่บอกเลยว่าโคตรชัดและโคตรคมด้วยถ้าเราสังเกตดีๆนะครับเราจะเห็นไฟ แอล อี ดี เนี้ยเริ่มจางลงมันจางลงจากเมื่อกี้มากๆนะเพราะอะไรครับในหลอดตัวนี้จะมีไฟทั้งหมดประมาณหกดวงมันจะทำการดับแสงบางดวงลงนะครับโดยอัตโนมัติถ้ามีรถสวนมาเพื่อป้องกันการแยงตารถคันที่สวนมานั่นเองนะครับหมายความว่ารถที่เขาขี่มาเนี่ยไอ้ไฟ C-clamp เราก็ไม่ไปแยงตาเขาไฟนี้ก็ไม่ไปแยงตาเขาก็ทำให้เรามีสมาธิกับการขับรถมากยิ่งขึ้นแล้วก็มองเห็นอะไรที่เรา ควรจะเห็นและไม่ควรเห็นได้มากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับสำหรับไฟตัวนี้ ทีนี้มาดู ด้านหน้าปกติเนี่ยกระจังหน้าของตัวเดิมมันคือต้องเป็นโครเมียมถูกไหม คือคุณผู้ชมเนี่ยจำไว้เลยว่า Everest Titanium เป็นโครเมียม Everest Wildtrak คือเป็นเทา Border Grey หรือสีดำนั่นเอง ปกติจะเป็นกระจังหน้าแบบโครเมียมนะครับอันนี้เราก็เอามาตกแต่งกันเปลี่ยนกระจังหน้าเป็น เอฟ โอ ดี กล้องก็ยังอยู่เหมือนเดิมที่ฉีดน้ำก็ยังมีให้เหมือนเดิมนะครับส่วน Wildtrak เป็นยังไงบ้าง เห็นไหมเราเปลี่ยนกระจังหน้าใหม่แต่เปลี่ยนกระจังหน้าเป็นสีเทาอ่าสีดำแบบเงาๆแบบนี้ เพราะว่า Wildtrak เนี่ยมันเน้นดำเงาอยู่แล้วนะครับ แล้วเราก็ใส่ส่งตัวครอบไฟหน้าไปเรียบร้อยแล้วนะ เนี่ยใส่ครอบไฟหน้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ใส่เข้าไป แสงเนี่ยมันจะจางลงนะ จริงๆแล้วถ้ามันมีแบบมีอะไรมากระทบเนี่ยมันจะมีหลอดไฟอยู่นะประมาณหกหลอด ถ้าเราเห็นจริงๆเนี่ยสำหรับหลอด C-Clamp ตัวนี้นะครับ อ่ะทีนี้มาดูด้านข้างกันหน่อย ด้านข้างมีอะไรเหมือนกันไหมนะครับ ลองดูดีๆ มันก็เหมือนเหมือนกันนั่นแหละนะ ยางก็เป็นขนาด สองห้าห้าทับห้าห้า ขอบ ยี่สิบ เหมือนกัน ยางก็ให้ กู๊ดเยีย นะครับกู๊ดเยีย นะครับ นะกู๊ดเยีย นะครับ Wrangler สองห้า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  เหมือนกันนะครับล้อเหมือนกันไหมก็ พยายามทำทรงให้มันไม่เหมือนกันนะครับแต่สุดท้ายลูกค้าก็ ร้อยละแปดสิบเปอร์เซ็นต์ก็ก็แต่งทั้งนั้นแหละนะครับเนาะก็ไม่ต้องซีเรียสเรื่องล้อเหมือนกันระยะ camber การปรับการขับวงเลี้ยวเหมือนกันแทบจะทุกอย่างบันไดล่ะเหมือนกันอีกไหมนะครับ อ่ะบันไดไปแล้วนะนะครับบันไดก็เหมือนกันนะครับ ตัวหนังสือ Wildtrak ก็เป็นสีดำๆเหมือนกันเห็นไหม กระจกด้านบน ก็ดำเหมือนกัน ส่วนนี้เป็นไงจริงๆไม่เป็นสีประมาณ water grey เนาะนะครับอันนี้เป็นสี water grey แต่ว่าอันนี้เราทำสีใหม่นะนะครับให้เป็นดำทั้งหมดนะพยายามทำให้เป็นดำคุมโทนให้หมดถ้าเป็นไทเทเนียมคุณผู้ชมจำไว้เลยว่ามันจะต้องเป็นสีแบบไทเทเนียมนะสีออก silver เงินเงินนิดนึงอ่ะมาดูด้านข้างราวหลังคาทีนี้ครับที่ผมบอกเลยราวหลังคาไม่เหมือนกันเพราะว่าตัวนี้มันมีมือสอดได้ถ้าเราคิดแค่นี้นะสอดได้อันนี้มือสอดได้ไหม สอดไม่ได้นะครับ สอดไม่ได้ Blind Spot Mode มีเหมือนกันกล้องสามร้อยหกสิบองศามีเหมือนกันอ่ะทีนี้เรามาดูในส่วนของตัวด้านหลังช่วงล่างเอเวอเรสต์บอกก่อนนะว่ามันเป็นช่วงล่างวัดลิงก์ทั้งคู่นะครับเป็นช่วงล่างวัดลิงก์บอกเลยว่าเป็นช่วงล่างที่ที่สุดแล้วนั่งคนหลังรู้สึกไงคนหน้ารู้สึกเหมือนกันนะครับด้านหลังเหมือนกันหมดครับนะมาดูจริงๆด้านหลังเหมือนกันหมดอย่าไปดูชุดแต่งพวกนี้อันนี้คือชุดแต่งที่เราใส่เพิ่มเป็นวิกเตอร์เป็นท่อคู่ไฟท้ายเลยเหมือนกันนะครับเหมือนกันหมดอันนี้แค่ติดฟิล์มลมดำนิดนึงนะครับเนี่ยเห็นไหมแต่จริงๆมันก็เป็นเหมือนเหมือนกันนะครับไม่ได้ดำมาถึกมึนขนาดนี้นะครับเนี่ยไทเทเนียมก็ยังคงความเป็นเป็นโครเมียมอยู่นะ ไทเทเนียมกับโครเมียมคือของคู่กันนะครับเหมือนกันอ่าทีนี้เรามาดูฝั่ง คนข้างในกันหน่อยนะครับข้างในเนี่ยเวลาเราเปิดมาอ่ะเป็นเบาะแบบนี้เบาะของตัวไทเทเนียมนะครับมันจะเป็นสีออกเป็นดำๆด้ายดำทั้งหมดเลยหน้าจอเหมือนกันหมดเกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัติ e-shifter เหมือนกันนะครับคอนโซลไม่มีสีอะไรผสมเลยแต่ถ้าเรามาดูที่ Wildtrak นะครับ ถ้าเรามาดู Wildtrak เนี่ยนะ เป็นยังไงครับเป็นสีส้ม เหมือนรถกระบะ Wildtrak นะตั้งแต่เริ่มเลยไอไฟ ambient light เนี่ยมีเหมือนกันสีน้ำเงินเนี่ยอยู่ที่ว่าจะเปิดหรือไม่เปิดนะครับมีให้เหมือนกันนะครับเบาะหนังเป็นดำด้ายส้มปุ่มปรับขับขี่เนี่ยมีเหมือนกันหน้าจอเหมือนกันเลยนะครับหน้าจอเหมือนกันทุกอย่างนะ หน้าจอเหมือนกันหมดนะเดี๋ยวผมขออนุญาตสตาร์ทให้ดูแป๊บหนึ่งนะอ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตถือกล้องให้ดูนะฮะ
ตกนั้นคิดไหม
อ่านี่สตาร์ทเครื่องนะครับ ด้านในจะเหมือนกันหมดเลยนะครับ นะเหมือนกันหมดทุกอย่างนะครับไม่มีอะไรแตกต่างยกเว้นด้ายสีส้มพวกนี้เท่านั้นเอง คุณผู้ชมชอบแบบไหนอ่ะชอบเป็นด้ายสีส้มหรือชอบเป็นแบบอย่างนั้นถามว่าจะซื้อตัวโครเมียมและรมดำได้ไหมทำได้นะครับเราทำได้หมดนะนะครับ moonroof หลังคา moonroof มีให้เหมือนกันหมดนะครับ เกียร์ เหมือนกันเลยอิเล็กทรอนิกส์เหมือนกันนะครับเกียร์ e-shifter เหมือนกันมีโหมดขับขี่ให้เหมือนกัน สอง เอช สี่ เอช สามารถเลือกโหมดที่หน้าจอได้นะเลือกโหมดที่หน้าจอมันก็จะเปลี่ยนการแสดงผลนะครับ ให้ไม่เหมือนกันนะสมมุติผมเลือกทำการเลือกโหมดเนี่ยเนี่ยมันก็เหมือนกันเลยนะครับเป็นรูปรถเป็นอะไรอย่างนี้เหมือนกันถ้าเราเลือกโหมดไปแล้วนะครับโหมดถนนลื่นโหมดฝนตกอะไรมีเหมือนกันหมดนะครับ อยู่ที่ว่านะครับคุณผู้ชมต้องการ รถ ตัวไหนเอาไปแต่งบางคนก็อาจจะชอบกระจกข้างให้มันมีโครเมียมก็ไปซื้อตัวไทเทเนียมเราจะเอามา wrap หรือทำสีให้เป็นสีดำผมก็ทำให้หมดได้หมดนะครับเพราะบางคนเนี่ยเขาอยากได้แค่ไอเนี้ยเป็นโครเมียมอย่างเดียวมีจริงๆนะผู้ชมอันนี้เอาเป็นมือเปิดเป็นเป็นดำให้หมดเลยไม่ต้องโครเมียมเอาดำอย่างนี้เลยก็ได้บางคนก็ คือความต้องการมนุษย์ไม่เหมือนกัน <laughs> นะครับเราก็สามารถจัดแต่งให้ได้ทั้งหมดนะครับหรือลูกค้าใดที่สนใจอยากจะเข้ามาหาผมที่โชว์รูมฟอร์ดพระนครเกษตรนวมินทร์ก็โทรมาที่เบอร์โทรด้านล่างผมได้นะครับสำหรับวันนี้นะครับลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ channel นี้ให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับผม